ทำไมพี่ๆถึงไว้ผมยาวกันเหรอครับ
ไม่ยอมเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมต้อนรับเข้าสู่รายการรีววยหัวคิวนะครับผม
รี รีไม่ได้ดิ
นะครับ
รีเวย
หัวคิว
กูไม่ชอบเลยเลย
ต้องเนียนๆหน่อยดิ
กูทำอะไรลงไปวะกูพูดอะไรออกไปเมื่อกี้เนี่ย
รายการนี้ก็จะนานๆมาทีละกันเพื่อไขข้อสงสัยกับผู้ชมอาจจะได้มานั่งคุยกันเรื่องที่เรารู้แล้วเขารู้กันแล้วแต่เขาไป
ใช่ครับ ครับ เรื่องที่เขาไม่รู้อยากถามเราอ่า
ถูกต้องปกป้องเป็นคนที่แปลความได้เก่งมากๆนะครับผมไอ้คำว่ารีวิวนั่นคือรีวิวนั่นแหละ
ไอ้นี่ไม่รู้ ใช่ ครับ
บางอย่างที่เราต้องมาทำไปด้วยพูดคุยไปด้วยซื้อเบียร์นั่งกินก็ได้ชิวๆ
อืม ได้หมดชิวๆนั่งจิบๆไป
ใครที่กำลังดูอยู่ก็กินข้าวไปด้วยก็ฟังไปด้วยอยากรู้อะไรของเราก็ลองเม้นบอกข้างล่างแฮชแท็กรีวิวหัวคิวแล้วก็ตามด้วยคำถามตามด้วยชื่อของคุณด้วยเพื่อเราจะได้ด่าถูกตัว
ใช่ อ่า ใช่จะได้ตามได้
แปะแปะไอจีให้ด้วย
ที่อยู่บ้านอะไรมาให้หมด
แปะเอาไว้เพื่ออะไรไม่ชอบใจใครเจอกูแน่สัตว์
ได้
เหี้ยเข้าไปดิเหี้ย
อืมอิสระมาดิโดนแน่มาวันนี้รีวิวอะไร
เอาวันนี้วันนี้เราจะรีวิวเครื่อง ไมโครเวฟ
แกะยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันจะมาชำแหละนะครับผม
โอเคเดี๋ยวเริ่มจากแกะกรอบข้างนอกก่อน
โอเคคำถามแรกมาครับ
จากคุณบาร์กเน็ตนะคะ พี่เคยเบื่อกับงานที่พวกพี่ทำไหมคะ
เบื่อไหมเหรอไม่เลยว่ะจริงๆนะกูเลือกตัดสินใจมาสายงานนี้โดยที่ไม่รู้ด้วยว่าข้างหน้ามันคืออะไรตั้งแต่มาทำงานที่นี่แล้วรู้สึกว่าไม่รู้ข้างหน้าคืออะไรอ่ะมันคือการทุบเพดานของเราออกไปแล้วอ่ะ
อือฮึ
ชีวิตของเราไม่มีเพดานอ่ะมันไปไหนก็ได้ไปได้ทุกที่และยิ่งเป็นงาน YouTube ถ่ายทำนี้ด้วยหลายๆครั้งที่กูเลือกคอนเทนต์มาเพื่อสนอง need ตัวเองด้วย
อืม
ออกไปบ้าเต็นท์ไปเที่ยวนั่นเที่ยวที่นี่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีคำว่าเบื่อเลยมีแต่คำว่าพัฒนาต่อไปอย่างไรดี
อ่า
ในในมุมของผมนะครับ
ไอเคมันพูดดีเว้ย
มาปกป้อง
กูก็ต้องดีบ้างสินะ
อ่ะยังไงดี
ไม่เคยเบื่อเลยครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันคือมันเป็นงานในฝันคือการได้ทำกับเพื่อน
ถูกต้องงานในฝันนั่นไม่ใช่ว่าใครจะทำง่ายๆนะ
ใช่ ใช่คือตื่นมาเราก็เจอเพื่อนเลยทำงานกับเพื่อนไม่เบื่อแน่นอน
เออ ได้ คุณทนพงศธรเหล่าจันทึกครับ
ครับผมไม่เบื่อครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเบื่อไหมกับการที่แบบเราต้องแบบเปลี่ยนผู้หญิงไปเรื่อยๆ
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแล้ว
อ๋อไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
อดีตอดีตอดีต
เออ
คำถามข้อต่อไปนะคะ จากคุณปวิตรานะคะ พี่พี่โอฮาน่าคิดจะมีแผนเปิดขายสินค้าตัวอื่นไหมคะ และตอนนี้พี่พี่ขายอะไรกันบ้างคะ
อ่ะอีกทีโอน่าช็อปทำมานะครับผมไม่ได้หวังผลกำไรเลยนะครับแค่อยากจะให้ทุกคนได้ของที่ระลึกเก็บเอาไว้เพราะหลายคนไปเดินตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยยามขอเสื้อหน่อยกูเดินตัวเปล่าหรือไงกูไม่ให้ไม่ได้ก็เลยต้องเปิดขายสินค้าเพื่อให้ทุกคนเอาไปเก็บเป็นที่ระลึกนะครับผมถามว่าอนาคตจะมีสินค้าอันอื่นไหมคำว่า
อืม
collab ของเราจะไม่ใช่การ collab กับยูทูบเบอร์แล้ว
อืม
ถ้าเกิด product ตัวไหนนะผมหรือว่าสินค้าตัวไหนสนใจโอฮาน่าเอามา collab กันได้
เอาเป็นพวกแบบว่าเสื้อผ้าดีกว่า
อ่า
เสื้อผ้า
จะรองเท้าเสื้อ
กี้อะไรเงี้ย
ไนกี้พูม่าเอ็กเอาได้หมดเลย
กางเกง
ได้หมดได้เลย
เออเราพร้อมที่จะตอบรับน้ำพริกลุงซา X โอฮาน่า
ได้หมด อภิลุงซาเอโอน่าเป็นผู้ประกอบการไปแล้ว
ใช่ มา
เออ
สกปรกไอ้เหี้ยอย่าไป X เลยผ้า green screen X โอฮาน่า
พูดไปเรื่อย
เออ
พูดไปเรื่อยเมากาแฟบูดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
กาแฟบูด
เออไอ้เหี้ย
เออนี่จะบอกว่าที่ทำก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยวอนาคตก็จะมีผลิตภัณฑ์เยอะมากมายเผลอๆอาจจะมีร้านโอฮาน่าด้วยหน้าร้านก็มีร้านอาหารโคราชก็อาจจะเกิดขึ้น
ใช่ เกิดขึ้นแน่นอน
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเพราะเราคือ business หรือว่าธุรกิจกันแล้ว
เราไปพูดภาษาอังกฤษด้วย
ถ้าเรียนมาก็ต้องไทยให้หน่อย
อันนี้
ไอ้ป้องไอ้เจ้ามึงทำอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงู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 
จังเอ้ย
ปอกปอกมาแล้วครับ งูงูเริ่มต้นเป็นอย่างนี้
ทีพีนะคะ
ทำไม มึงไม่ใช่หน้าให้พวกตีหรืออะไร
iPad นะครับผม iPad Pro Max นะครับผม
คำถามต่อไปจากคุณพีพีนะคะทำไมพี่ๆถึงไว้ผมยาวกันเหรอครับ
ไม่ยาวเลย นี่กูยาวเลย
เขาถามถึงพี่ๆคนอื่น
อ้าวทำไมเอาใครผมถามมาต่อไปแกะเอง
อ่าเดี๋ยวได้สปอนเลย
ทำไมถึงไว้ผมยาวใช่ป่ะ
ได้ครับ
ตอนไว้ไม่คิดเลยดิ
เออ
ไม่คิดว่าจะไว้
ไม่ไม่คิดว่ามีคนจะไง ไอ้เหี้ยเกือบไม่ได้
ไม่ ไม่คิดว่าจะไว้
ตกไอ้เหี้ย
รายการเราตอบคำถามคนที่ถามถามมาทุกคนก็อยากรู้หมดทำไมถึงอยากไว้ผมยาวทำไมไม่ไว้ผมสั้นเหมือนอาร์มมั่ง
มันเป็นความชอบคือแต่ก่อนเราชอบแบบแนวฮิปปี้
อ่า
ไว้ผมยาวใส่เกงขาม้าอะไรอย่างนี้
ฮิปปี้ก็จะไว้ผมยาวกันสูบกัญชากันมาก่อน
ดูดกัญชามั่วเซ็กกันอยู่ในรถอะไรอย่างนี้
ดูมา
ไม่มัวเซ็กกันสูบกัญชาฟังเพลง
ใช่เหรอ เออนั่นแหละ
ที่ชอบเพราะว่าเขาเป็นฮิปปี้มาก่อน
ใช่
บอกป้องอ่ะทำไมมึงก็ไว้ผมยาวเหมือนกันนะ
เพราะว่านี่แหละเริ่มจากแบบว่าพวกสมัยก่อนก่อนก่อนจะมีนิตยสาร
ไอ้เหี้ยกูเสียวไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะตีเขาได้ป้องไอ้เหี้ย
นิตยสารแฟชั่นต่างๆชอบ
นิตยสารเหรอ
ใช่แล้วกูชอบแบบว่าพวกลุยโอพุทพวกอะไรเงี้ย
และนิตยาไก่ย่างอ่ะ
นี่อย่างแรกอยู่หน้าบ้านของสอง
อ๋อ
อ่ะ
โอเคอร่อยเลย
อะไรสปอน ไม่ดีเลย
ใส่เลยดูได้มีอะไรบ้างวะน่ะ
ครับบริษัทโอน่า
ไม่ใช่ ไม่ได้มีใครโทรมาไปทำใหญ่เหลือเกินไอ้นี่ไว้ไว้ผมยาวเพราะอะไร
เพราะว่าชอบตัวละครตัวหนึ่ง
อ้าวอูซบ
ไม่ใช่มีอีกตัวหนึ่ง
อ่าอ่า
ไอ้ปังคุงปังคุง
ปังปอน
ไซตามะ
ยูกิ
มาเป็นเป็น
อุทัยเทวี
มามาจาก
โอ้
ใช่ไหมก่อเพชรเจ็ดสี
หนังใช่ไหม
ว้ายขอบคุณคุณดิวมากครับโอเคเรามาอัปเดตหน่อยว่าทำไมไมโครเวฟเราถึงเป็นอย่างนี้ป้อง
กูว่ามันน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หุย
แผ่รังสี
อันนี้ไม่รู้นะ
วัน two one two three
สี่เก้า
เฮ้ยกูชอบว่ะเดี๋ยวมึงแกะทุกเทปเลยนะเดี๋ยวมึงต้องแกะเทปพวกกูคอยแจมเอาไอ้เหี้ยชอบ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 
อันนี้เป็นจานแก้วไม่มีอะไรเพราะว่าเป็นแก้วแล้วนะครับผม แก้วแก้วจริงนะครับต่อนะลงไป
โอเคค่ะคำถามต่อไปจากคุณสปอนะคะ พี่ๆทุกคนชอบเล่นกีฬาอะไรครับ
อ่ะโหชอบมากผมเป็นคนเล่นทุกกีฬานะผมสมัยมต้นผมได้ฉายาว่าพี่โชน
เฮ้ยพี่โชนเลยเหรอคือมาริโอนะ
พี่โชนใช่พี่โชน เออโชคโชคโชน ก็คือเล่นทุกกีฬากีฬาสีจะมีชื่อกูอยู่ในนั้นตลอดแล้วก็จะมีกูรับรางวัลอยู่ในแท่นสามคนนั้นตลอดเวลา
ตอนนี้ชอบกีฬาพวกเซิร์ฟทางน้ำ
ขี้มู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 จริง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยตะวันเอามาป้ายแน่เลย
จริงจริงจริง
ตะบอลเรากูทำไมอ่ะ
สมมติแกล้งเพื่อนเหรอเยี่ยมอย่าแกล้งเพื่อนนะเว้ย
ไม่ได้นะ
โอ้โหเหี้ยแล้วใหญ่ด้วยตะบอล
เอาป้ายเพื่อนแล้วป้ายเข้าจมูกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไปนั่งข้างแป๊บเดียวออกหมดแล้ววะ
โอ้โห
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ทำอย่างนี้สังคมโซเชียลร้องกูไม่เลิกหรอกติดอยู่ที่จมูกมันแท้ๆกูกลายเป็นคนผิดได้อะไอ้เหี้ย
ปัจจุบันชอบกีฬาอะไรครับ
ชอบ surf surfboard ที่ไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ตไม่ใช่สเก็ตบอร์ดนะ surfboard ที่เล่น
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ตามร้านอาหารไปขอเขา surf เรื่อยไหนเหี้ยชอบเซิร์ฟลูกค้าไอ้
ไม่เด็กเซิร์ฟเหรอเนี่ย
ใช่ surfboard แบบว่าเล่นในทะเล
อ่
ไม่จับเล่นกับคลื่นเนี่ย
วิ่งวิ่งไปแล้วสไลด์
ไม่อันนั้น skimboard skimboard ก็ชอบ
เอาขอว่ายว่ายไปขึ้นมา
อ่านั่นแหละนั่นแหละแต่ว่าก็ยังไม่เก่งยังเริ่มเล่นอยู่ก็ยืนไปแล้วก็กำลังจะฝึกเล่นให้เก่งด้วยแล้วก็อยากว่าความฝันอยากไปเล่นสโนว์บอร์ด
เพราะว่าอยากมีเมียฝรั่งด้วยอยากได้ฝรั่งสักครั้งหนึ่ง
เคยได้ไปแล้วเล่าให้กูฟังอยู่ วันนั้นที่ร้าน
ช่างศักดิ์ช่าง
ใครจะตอบคนต่อไป มาเลย
ไอ้บ้า
ต่อไป
กูชอบกีฬากอล์ฟ
ว่าทำให้เป็นไฮโซ มึงทำท่าจับท่าจับท่าจับไม้ได้ไอ้สัตว์
โคตรล้อไอ้เหี้ย
ท่าเหี้ยอะไรเนี่ยแทงปลาไหล
ไม่ใช่เป็นสูตรของกูไงสูตรตีไกลกว่าเดิม
แต่ป้องมีมีถุงกอล์ฟจริง
มีแต่ว่าแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่แบบตีเป็นไปออกรอบอะไรอย่างงี้นะ
ตีถ้าเกิดลงครั้งแรกเลยเขาเรียกว่าอะไร
ลงครั้งแรกก็เก่ง
ตีครั้งเดียวแล้วลงหลุมปุ๊บเขาเรียกว่าอะไรสวบ มึงไปขับรถกอล์ฟไปเฉยไปไอ้เหี้ยขับรถกอล์ฟเล่นไปไอ้สัตว์
โอ้ยวันนะโอ้ย
อ่าแล้วถ้าเกิดสองครั้ง
เบอร์ดี้
แล้วถ้าสามครั้ง
เนสกาแฟ
ตะบอลอะก็เป็นกีฬาไหม
ชอบดิจริงๆกูชอบฟุตบอลนะ
นี่นี่อะไรชื่อบอล
ชื่อบอลไง
ชื่อบอลก็เลยชอบเล่นฟุตบอล
วอลเลย์บอลก็ชอบ
บอลเล่นบอลอย่างนี้
ใช่
โป๊ะโป๊ะ
แต่ก็
แต่ก็ชอบทุกกีฬาแหละส่วนมากคุณผู้หญิงกินนะคนเล่นกีฬา
ใช่
เราชอบนะ
มันดูแบบดูเท่
วันนั้นที่กูเตะตะกร้อกูซัดผู้หญิงกรี๊ด
เหี้ยผู้หญิงชอบมึงดิ
ตะกร้อโดนหน้าเขากระดาวไหล
เหี้ยดีเขาไปฟ้องมึงนี่
ไปเอาไปไม่มีอะไรก็ไปเฮ้ยไอ้บิ๊กดิวเลยบิ๊กดิวเลย กีฬาที่ชอบ
ชอบกีฬา e-sport ฮะ
เล่นเกมดิ
ใช่
E A Sport
ไม่ใช่ อันนั้นเกมเป็นค่ายเขาใช่ชอบชอบกีฬา e-sport ชอบเล่นเกม
แต่ก็ต้องเล่นให้มันถูกเวลาถูกวิธี
แบ่งเวลาให้ดี
ใช่แบ่งเวลา
ไม่เล่นจนแบบตาดาวตื่นสายโอ้ยเหี้ยฟาดแม่งเลย
อีสปอร์ตเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
โดนได้ไงวะเรา
เอาดิว
กูอาจจะไม่ใช่กีฬาอาจจะเป็นการออกกำลังกายแล้วกันได้ไหมถือว่าแบบ
อ๋อชอบเข้าฟิตเนส
ฟิตเนสอะไรอย่างงี้
เออได้อยู่นะ
เราชอบไปดูแบบกล้ามอะไรอย่างเงี้ย
เราพ่อกายไง
ใช่แบบว่านมนมแต่เขาแปลกอย่างหนึ่งว่าแบบว่าคนที่ออกกำลังกายฟิตเนสทำไมชอบออกเสียงกันแปลกๆเวลาแบบว่ายกของหนักๆอ่ะ
ยังไงวะ
ซึบซึบเอ้ยอู้อะไรอย่างเงี้ยทำ
มึงทำไหมมึงมีไหม
กู
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยมือพี่เหม็นมาก
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยโทษมึงกูอีกโอ้โหกูตายเช็คแล้ว
เฮ้ยปกติ
เฮ้ย
มีมีคอ มีคอ
ปกติคิดว่าตกเลยปกติ
กี่คะแนนฮะกี่คะแนน
ได้ได้ได้
ชอบชอบได้อยู่นะ
ไอ้ป้องไอ้เด็ดหน่อยนึงเดี๋ยวคอยให้ถามนึงอันนี้ก่อน
อ่าอันนี้คือเครื่องทำความร้อนคือสองอย่างนี้
นี่ตัวสร้างคลื่นไมโครเวฟ
ทำความร้อนเสร็จปุ๊บพัดลมเป่าเข้า
เป่าเข้าไหน
เป่าเข้าในนี้ไง
เป่าออก
เอาเหรอ
เออมันอยู่ข้างนอกนี่เป่าออก
คุณรู้เป่าความร้อนเข้าไปข้างใน
ตอนแกะไม่ดูไง
ดูไง เพื่อ แล้วก็มีหลอดไฟด้วยไม่รู้ไว้ทำไม
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นข้างในอันนี้คือทองแดงหมดเลยนะป้องนะเนี่ยนะเป็นคนสงขลาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทองแดงนะเนี่ย
กูจะพูดกลางไม่ได้เลยนี่
พูดได้พูดทองแดงกันหมดเลย
ไหนบอกร้อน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 ไหนนี่
เออคนได้ที่เรานี่
คนได้แน่นอน
ทองแดงเต็มไปหมดอ่ะถามมาต่อ
คำถามต่อไปจากคุณ ที เอ เอ็ม เอ็กซ์ นะคะ คิดยังไงถึงเอารายการนี้กลับมาคะ
ก็ง่ายไปล่ะ ไม่ใช่รู้สึกว่าการเป็นทำ Q and A อ่ะมันสร้าง community ของช่องให้รู้สึกว่าได้เข้าใกล้ชิดกันมากขึ้นปกติเราก็มีแต่ช่องรองของพวกเราอ่ะช่องส่วนตัวของเรานะเราก็สร้างแฮชแท็กขึ้นมาไอ้ดิวก็สตอลั่นแฮชแท็กสมฟ้ากูก็สุดปอกมึงก็ว่ากันไปตามเนี้ยมันคือการพบปะแฟนคลับของเราเราอยากให้ช่องโอฮาน่าเนี่ยมีแบบนี้บ้างสร้าง
ใช่ อ่าฮะ เออ ใช่
community การมีการเม้นคุยกันเหมือนพูดคุยกันนะครับผมรู้สึกใกล้ชิดกันมากกว่าปกติอ่าเป็นไง
ดีตอบดี
ดีไหม ดีไหมบ้าง
ดีดีสุดยอดเลย
อ่ะแปลมือหน่อยบ้าง
นามินะคะ สิ่งที่พี่ๆโอฮาน่าห่วงที่สุดและรักที่สุดคืออะไรคะ
เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ อ๋อคิดออกแล้ว
ไอ้ที่หลอดไฟขึ้นเฉยเลย
คิดออกแล้วถ้าเกิดบอกว่าชอบแล้วห่วงมากที่สุดเลยนะน่าจะเป็นตัวเอง
เฮ้ยเขาเหรอ
เขากูเองรู้สึกว่าถ้าเกิดต้องดูแลตัวเองให้ดีดูแลสุขภาพดูแลสมาธิดูแลสมองเพิ่มความรู้ความอะไรเข้าไปเพื่อให้ตัวเองดูดีและเก่งขึ้น
อ๋อ
แต่ยังรอตอบเลย
ทุกๆปี
เนี่ยรอตอบกันเนี่ยรอจอบ
นะครับผมรู้สึกว่าต้องพัฒนาทุกครั้งไปถ้าเราหยุดพัฒนาแล้วน้ำนิ่งคือน้ำเน่าถ้าไม่อยากเป็นน้ำเน่าอยากเป็นคนนิ่งนะครับผมเราต้อง
หลายรายการแล้ว
เออ
น้ำนิ่งน้ำเรา
ถูกต้องครับเขาว่าเขารู้เรามีเรามีความรู้ไงเราไม่ใช่เราไม่ได้แบบว่ามีคนมาสัมภาษณ์เรานั่งเงียบอ่ะไอ้เหี้ยนั่งเงียบรอเพื่อนส่งให้อ่ะ
บอกหลายเทปมากใช้บ่อยมาก ไม่น่าไปแซวเขาหรอก ไม่น่าไปแซวเขาหรอก
รักตัวเองครับตัวเองหวงตัวเองครับ
เออ ของกูแล้วกันกูก็จะเป็นอ่า
ครับ
ตอนนี้นะ
อุตส่าห์พูดก่อน
สุดหัวใจก็น่าจะเป็นลูกสาวแหละ
ลูกชาย
อ่า
ใช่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 
จากคนที่แบบว่าแต่พอมีลูกก็ทำให้เราแบบว่าเหมือนกลับมาสดใสอีกครั้งแหละ
เฮ้ยโลกที่สดใสกลับมาอีกครั้ง
ใช่กลับมาอีกครั้งรู้สึกว่าความรู้สึกตัวเองมันยังไม่ตายไปนี่หว่ายังมีหัวใจนี่หว่า
เฮ้ยจริง จริงมีคนให้ดูแลให้เป็นห่วง
ใช่
ดีที่สุดแล้วชีวิตเรา
อ่ะกูกูกูบ้างเอาแบบอันนี้ตอบหล่อเลยนะ
ได้เลย รอเลย
หวงความสุขอะไรที่ทำให้กูมีความสุขกูหวงหมด
ถูกต้องความสุข
อ่า
แต่กูห่วงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ของเรา
ไม่หมายถึงว่าเพื่อนด้วยอะไรด้วยไงทุกคนที่
อ๋อด้วย
อ๋อ
ทำให้เรามีความสุขแต่อะไรที่กูไม่หวงก็คือสิ่งที่ทำให้กูมีความทุกข์นั่นถึงไม่หวง
โอ้แบ่ง
แต่หวงทุกอย่างที่เป็นความสุข
ก็พยายามแบ่งปันความทุกข์ให้กับคนอื่น
ก็ความทุกข์
ไม่ห่วงไงพี่มีขอยืมความทุกข์หน่อยดี
เออเอาไปเลยวายน้อง
เนี่ยไม่ห่วงโอ้ยที่ทุกข์ว่ะ
เออ เออปัญญาอ่อน
ต่อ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 
อันนี้ก็จะเป็นบุพการีด้วยกันแม่
ของภาษาอะไรไปแม่มีผัวเป็นฝรั่ง
ความสุขของแม่เขาเราไม่ได้ห้ามกัน
ใช่ ใช่แม่
ความสุขของแม่แสดงว่าความสุขของแม่นี่ใหญ่อยู่
แต่เราห่วง
แม่ชอบอะไรใหญ่ๆอ่ะ
เออ
ขาวๆเย็นๆนั่นแหละ
ใช่หมายถึงว่าสภาพอากาศ
สภาพอากาศ
อ่า
รักแม่รักแม่บิ๊กบิ๊ก
เออ
ครับก็ชอบต่างประเทศครับ
ชอบต่างประเทศ
เขาถามว่าห่วงอะไรไอ้แต่ชอบต่างประเทศเฉย
หวงหวง
ผมก็ชอบเหมือนกันต่างประเทศอ่ะ
เขาถามว่าอะไร รักและห่วงอะไรที่สุด
เอาว่า ตอนนี้รักแมวมากทั้งชีวิตนี้มอบให้กับแมว
แล้วทำไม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 ถึงขายแมวอ่ะ
เออทำไมขายอ่ะเออ
มึงเลี้ยงมันมากับมือเขาบอกเขาไม่ซื้อให้ตังค์มึงมึงให้เขาไปเลยอ่ะ
แล้วทำไม เออ
ไม่บางทีเราอ่ะมีแมวเยอะแล้วเรา
แมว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 เยอะ
มีแมวเยอะแล้วเจ้าของใหม่เขาอ่ะเออไปอยู่บ้านที่ดีกว่าได้ดูแลน้องแบบมีที่วิ่งเล่นเยอะกว่าบ้านเรา
ไม่
พูด
ของกูจะเป็นสิ่งของเนาะอ่าอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับเพลงอ่ะชอบเพลงรักแผ่นเสียงเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ย
รักแล้วห่วงเสียงดนตรี
ใช่เลยเสียงดนตรีที่มันเป็นแบบเครื่องเล่นเสียงซีดีเทป
เอา จังจังหวะที่เรามีความเศร้าที่สุดจะฟังเพลงอะไร
อุ้ย
นะนะนะเดี๋ยวค่อยซ่อมนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ถ้าเพลงเศร้าๆเหรอ
ไม่ไม่ใช่เพลงเศร้ารู้สึกว่าตอนที่เรากำลังกำลังเครียดอะจะกดเพลงอะไรฟังเป็นเพลงแรก
เพลงอะไรก็ได้ที่ไม่มีเนื้อร้อง
ตอบสอเถียงได้ไหม
ไม่ใช่เป็นเพลงอะไรก็ได้ที่แบบไม่มีเนื้อร้องแล้วเรา
เช่นเช่น
คิดไปเอง
เช่นเช่น
เช่นแบบ
คนจะได้รู้เอาไป search ได้
อ่าเพลงบรรเลง
โมซาร์ทโมซาร์ทเงี้ย
ไม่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 ไปถึงโมซาร์ทอ่าอย่างเช่นเพลง Interstellar เห็นป่ะเพลง intro มันอ่ะกูยังฟังเลย intro มันตึง ตึงตึง
ตึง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 
ดาวดาวดาวเป็นครับเป็นบอลบอลได้กันไม่ได้เป็นบอลได้
ใช่เฮียประมาณนี้ประมาณนี้
รักและห่วงเสียงดนตรีมีเสียงดนตรีในจิตใจโอเคครับ
กูไม่ต้องตอบแล้วกูเนี่ยจะบอกห่วงโลกใบนี้มากเพราะเพราะกูต้องดูแลโลกใบนี้ไง
ยิ่งใหญ่เป็นเทพเจ้า
ใช่เทพเจ้าไง
นี่แหละไอ้เหี้ยกูร้องอ่ะ
ร้องนานแล้วเป็นอย่างเงี้ย
โลกทั้งใบ
แรกบอกนาน
เราจะดูแลโลกใบนี้ให้ดีที่สุดสร้างความบันเทิงและเสียงหัวเราะ
คำถามต่อไปค่ะ จากคุณอิทธิฤทธิ์หนึ่งเก้าเก้าเก้าอยากรู้ว่าถ้าพวกพี่มีเงินพันล้านพี่จะเอาเงินมาใช้ทำอะไร
พันล้านเลยเหรอตอนนี้มีอยู่นะ ไม่ใช่พันล้านก็คือเป็นผ้าเช็ดหน้าให้บอลยืม
พันกว่าล้านนะ
ไม่ใช่
กูพูดเรื่องเงินไอ้เหี้ย มึงแม่งไอ้เหี้ย
โอ้โหเกินฝันว่ะเฮียพันล้านนั่งเยอะเกินไปนะตะวันอันดับแรกถ้ามีแล้วผมรู้สึกว่านะไอ้คำที่คำพิเองนะคนที่มันประสบความสำเร็จแล้วก็บรรลุทุกๆอย่างนะสุดท้ายแล้วมันจะไม่มีอะไรเลยได้มาก็คือให้ได้มาก็คือให้กูมีพันล้านกูจะให้ให้หมด
กูมีพันล้านนะจะแจกทุกคนในออฟฟิศเลยคนละสองร้อยห้าสิบ
โอ้
สองร้อยสิบล้าน
สองร้อยห้าสิบบาท
มึงเอาเอามาพี่หน้ากูคืนมาเอาแค่หน้าที่เป็นพันล้านคืนมา
พัฒนาสามร้อยนาย
จริงเหรอยี่ห้ออะไรวะ
เอาทำอะไรพันล้านอ่ะ
กูก็คงให้คนข้างหลังกูอ่ะที่เป็นลูกกูหรือ
สิว
ไหน
ตุ่ม
ทองข้างหลัง
ที่กัด
มีหมดแล้วมั้งที่พูดมา
พ่อแม่
พ่อแม่ลูกเต้า
เต้า
ให้เขา
ให้เขา
เก็บไว้ใช้ในภายภาคหน้าเผื่อเราไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยกูก็เก็บไว้ที่กูสัก
เท่าไหร่
ไม่กำลังคิดอยู่ไงว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเก็บไว้ที่กู
โอ้โหมึงนี่โลภจริง
ให้ลูกล้านเดียว
มึงนี่ดีไม่จริง
แล้วกูก็จะไปแบบเอาไปโปรยถนนแล้วเดินเหยียบ
เนี่ยคนมันรวยอ่ะ
เออ
กูเพ้อเจ้อกูไม่ได้
ก็คือแจกให้น้องให้คนดู
เออนั่นแหละ
ถูกต้อง
น่าจะส่วนหนึ่งแล้วกันเก็บไว้กับตัวเองแค่พอใช้
พอใช้แค่สามสามร้อยก็พอใช้แล้วมั้ง
กับแม่ พอใช้ว่าร้อยล้านก็อยู่แล้ว
โอ้โห
สบายสบายกินข้าววันละล้านก็พอ ไปสิ้นเปลืองทำไมวะคนเราจะทำมูลนิธิ เพื่อการศึกษาแล้วก็เพื่อแบบคนที่ไม่มีอาหารกินอะไรอย่างงี้
ดีมาก
ใช่
พันล้านอู๊ด
จะแบ่งไปสองส่วนก่อนเว้ย
ส่วนแรก
จ่ายค่าไฟ
ส่วนสอง
จ่ายค่าน้ำ
มึงอยู่ที่ไหนเนี่ยไอ้
แพงจังวะ
อยู่ตึกหรืออยู่โลกใบนี้
เออกูก็จะทำคล้ายๆไอ้ป้องเลย
ก็คือเปิดมูลนิธิ
เออจะเปิดมูลนิธิจะเป็นแบบว่า
ทำตัวเป็นคนดีเท่านั้นแหละพวกมึงไงสัตว์พอถึงเวลาจริงไม่เปิดหรอก
พันล้านด้วย
พันล้านด้วยเอาไปพูดให้สังคมเห็นใจไอ้เหี้ยสิบล้านกูเปิด
พันล้านเลยนะมึง
พันล้านในในใน
เปิดเว็บพนันเถอะพวก
ว้าย เฉยเอออยู่นอกเฟรมพูดจังเอาพูดเปิดมูลที่
เออ พันล้านใช่ไหมจะเปิดมูลนิธิอย่างแรกเลยคือมูลนิธิสัตว์อะไรก็ได้ที่ทำเกี่ยวกับสัตว์ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงสัตว์นู่นนี่นั่นต่างๆแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นมูลนิธิป่าอะไรอย่างนี้แบบว่าอยากปลูกป่าใช่อยากปลูกป่าอยากมีอะไร
อืม ช่วยป่า เปิดมูลที่สัตว์และป่าเพื่อโลกใบนี้
อ่าใช่เลี้ยงป่าใช่ไว้โลกใบนี้
ป่าเนี่ยร้อยเอเคอร์นี่ปลูกอะไร
กัญชาล้วนเลย
ล้วนเลยให้ลิงเข้ามาอยู่กัน
โลกเลย
ล้อเล่นไอ้เหี้ย
เมาไม่มีอะไรปลูกป่าและสัตว์
อ่า ใช่ปลูกป่าและสัตว์ประมาณนี้ประมาณนี้
โอเค
อ่ะต่อไปครับ
คำถามต่อไปจากคุณใบตองฮิฮินะคะ แต่ละคนใช้เงินในเรื่องอะไรมากที่สุด
เฮ้ยเชี่ยน่าสนใจนะเอาปัจจุบันนี้นะของกูนะเริ่มต้นตั้งแต่พศที่ผ่านมาสองห้าหกหกนะครับผมใช้เงินลงทุนไปกับอนาคตเยอะมากเช่นกองทุนทองตราสารหุ้นหลายอย่างว่าเริ่มศึกษาด้วยเพราะว่าเราวางแผนอนาคตการเกษียณผมเลยคิดว่าตอนนี้เรามีครบแล้วกูมีบ้านมีรถแล้วพอแล้วไม่ได้ต้องการอะไรแล้วก็คือจะหวังแค่อนาคตนะครับผมอายุหกสิบเจ็ดสิบผมจะเอาเงินก้อนตอนนั้นน่ะไปใช้อย่างสนุกสนานอ่ะต้อง
โอ้ อืม ของกูอ่าปัจจุบันเหมือนกันเนี่ยปีหกหกนี่แหละใช้ไปกับเขาเรียกว่าความสุขชั่วคราว
อืม ยังไงดีบ้างก็คือซื้อกะหรี่ตีไปวันๆ
คือใช่ชั่วโมงเดียวไม่ใช่ <laughs> การกินที่ดีการนอนที่ดี
จริงไหมเนี่ยนี่ทำมากี่นานนานเนี่ย
ใช่ นานมากเลยไปดูดิ คือจะไปเที่ยวที่ไหนก็คือกินแต่อาหารดีๆนอนโรงแรมห้าดาว
อ๋อ ตอนแรงที่เรากำลังมีอยู่เรา
ใช่มีความสุขแบบที่สุดเลยตอนนั้น
เออว่ะตอนกูห้าสิบกูเรียกเป็นไงมั่งวะ
มันก็เดินสั่นเป็นลงอ่าง
โอ้โหชีวิต
ล้มหัวฟาดอีกไอ้เหี้ยเข้าโรงพยาบาลอีก
เดี๋ยวกูขายกองทุนทั้งหมดเลยสัตว์เอาเงินมาใช้
แต่ก็เปลี่ยนไปแล้วว่าก็เริ่มมาวางแผนการเงินเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นอัพช่วงอายุอะตอนนั้นเป็นช่วงอายุที่ผมได้เที่ยวตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะได้เก็บเงินวางแผนการเงินแล้ว
อ่าแบบไหน อ่า ถูกต้องอยากพูดอะไรไหมครับ
ตอนนี้เอาเงินมาซื้อสุขภาพอยู่
ยื้อไหนครับเนี่ย
เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้ซื้อทางตรงเนี่ยเราซื้อทางอ้อมดูแลตัวเองเอาเงินไปลงทุนตรง
ซื้อ
คลีนคลีน
นี้หน่อยใช่กินอาหารคลีนเอาเงินไปเข้าฟิตเนสหรือว่าไปเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นการลงทุนเหมือนกันใช่ลงทุนเรื่องสุขภาพ
โดยรวมแล้วคือสุขภาพ
ดีดีดี
แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าด้วยหัวเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ดูด
จะดีก็ไม่ดี ทุกวันนี้ใช้เงินกับอะไรครับโอ๊ต
อูดใช้เงินไปกับของเล่นน่ะทุกวันนี้นะ
โมเดล
โมเดลใช่อะไรก็ตามที่มันแบบออกมาใหม่ๆอ่ะกูก็จะซื้ออะไรที่มันแบบว่าว้าวเจ๋งไอทีหน่อยกูก็จะซื้อมา
แต่อูชอบไอทีจริงแบบว่าชอบลำโพงที่มันเป็นไฟอ่ะที่แปะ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 
อ่า
เอ้ย
แล้วสวยๆอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ของของเยอะบ้านของเยอะ
ถ้าเกิดเราอยู่ทันจนมีโฮโลแกรมขึ้นมามึงซื้อไหม
โอ้ยไม่เหลือกูซื้อหมดอ่ะใช่
ซื้อใช่ไหมกูก็ซื้อเหมือนกันนะบอกเลยนะ
ใช่ต่อไปกูคิดไว้นะต่อไปวิญญาณมันจะอยู่ในเนี้ย
เออ วิญญาณเราเหรอ
เวลากดวิญญาณก็จะโผล่คุยกับเราเออ
เป็นโฮโลแกรมมีนะเพราะว่า Star Wars มีมานานมากแหละเขา
ใช่
ใช่
กำลังพัฒนากันอยู่
ตอนนี้กำลัง
แผ่นปุ๊บก็ขึ้นมาเป็นคน
ถูกต้อง
ตอนนี้กำลังทำอยู่
กูจะยืนคุยกับเพื่อนไงมึง มันมากี่โมงวะ
จะโบกมือได้เหรอคนดู แล้วเกิดจะจี้อ่ะอาจจะจักจี้
ที่ผ่านมาน่าจะเป็นกิเลส
เหล้าเบียร์บุหรี่
ไม่ใช่เป็นว่าเรากิเลสความชอบของเรา
โลโลกี กิเลสเขาชอบอะไรเขาก็ถามว่าเขา
มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้ไง เออกิเลสที่เราอยากได้ใช้เงินกับกับ
เบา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  ความชอบ
ของที่เราอยากได้อ่ะไม่ว่าจะบ้าน
บ้านก็มีแล้ว
รถยนต์
มีแล้ว
มอเตอร์ไซค์เออ
มีแล้ว ณปัจจุบันเนี่ย
ตอนนี้เหรอ
ก็มีครบหมดแล้วอ่ะใช้อะไร
ครบหมดแล้ว
ใช่
ใช้อะไรต่อ
แล้วใช่อะไรต่อหลักๆอันนี้คุณมีลูกแล้วเหรอครับเนี่ย
ก็เก็บไว้ให้ลูก ก็เป็นแผนครับผมลูกกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วมึงไปอยู่ไหนมาคุณณัฐวร
ใช่เขารูปไว้ไงในภาพนี้มีมีเงินสัก
อ่าขึ้นขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้ดูครับผม
กูซูมดูมันเป็น เป็นหน้าเป็นเป็นหน้าพี่เอียง
คนอย่างมึงนี่นะชอบแบบเซลคนนู้นคนนี้ สัญญาณ
บอลเป็นไงเราใช้ตังค์กันอะไรช่วงนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นการเปย์ลูก
อุ้ย
กี่อันแล้วกี่อันแล้วนอนเล่นกันทั้งบ้าน
เปย์มั้ง
บ้านเต็มไปด้วยเปย์
ไม่ใช่เปย์แบบนั้น
เขาไม่รู้เห็นลูกเห็นมีสองอันน่ะบ้านก็มีแค่อันเดียวก็ซื้อมาสองอันน่ะไอ้เปย์สีขาวอ่ะจริง
มีเปย์นั้นสองอัน
สองอัน
แล้วก็มีเปย์ที่แบบว่าตั้งพื้นแบบไม่มีน่ะสองอัน
อันนี้กูบอกแล้วเปย์
ตอนนี้ที่บ้านอ่ะมีเปย์ห้า
มีของหมาเลยกูเห็นไอ้สียังขึ้นไปนอนเปย์เลย
ล่าสุดลงเสาเข็มเพิ่มมาผูกเปย์
เดี๋ยวจะเปย์คนข้างบ้านเนี่ยแบ่งให้เขาเปย์บ้างเงินใช้ทำใช้กับอะไรทุกวันนี้
เปย์ลูกไงพาลูกไปเที่ยวหรือซื้อของให้ลูก
โรงเรียนดีๆด้วย
ใช่
กำลังอัป
ไปเรียนโรงเรียนดีๆ
พูด speak อังกฤษได้ด้วยเดี๋ยวนี้
ใช่ speak อังกฤษ
อินเตอร์แล้วเราคุยกับลูกไหม
อ้าวคุยดิแต่
คุยอังกฤษกับลูกไหม
อ๋อคุยแต่กูพูดไม่เป็นไง
แล้วคุยยังไง
ก็ไฮโซแคมโม
แปลว่าอะไรไฮโซแคมโม
ก็แปลว่าวันนี้น้องเรียนเป็นไงบ้าง
อ๋อแล้วลูกแล้วตอบมาว่าว่าอะไร
เฮโซลิโน
ทั้งบ้านทั้งบ้านคุยกันอย่างนี้
ลาออกเลยลาออกเลยอย่าไปเรียนเรียนนะ
ใช้เงินไปกับการพัฒนาลูกแล้วเมียพัฒนาไหม
ก็เปย์ให้อยากได้อะไรก็ซื้อล่าล่าสุดซื้อไอรอนแมนมาวางไว้สองตัวหน้าบ้านเฝ้าไปเฝ้า
วางไว้งั้นเลย
เออใครขับผ่านยิงบิน
ปิ้วปิ้วปิ้วมึงใช้สมองตัวเองด้วยพัฒนาตัวเองด้วยไม่
ไปเช็คด้วย
พัฒนาแค่ลูก
แล้วก็เอารถไปทำแบบให้มันบินได้ ติดไอพ่น
เจ้าไปเจ้าไปเจ้า
รู้แล้วยุคนี้มันเอาเงินไปทำอะไรดูเที่ยสักอย่าง
อ่าบิ๊กไหมมีบิ๊กมีไหม
ใช้ไปกับอะไรก็ไม่รู้
เติมเกมอ่ะ
ไม่ทุกอย่างเลยที่เราแบบว่าชั่ววูบมากว่าหนังเลื่อนเฟซอยู่เหี้ยแม่ง
เจอเสื้อเด็ดเด็ด
เอาเอาเอาปุ๊บเออแบบ
ยั่วยุหน่อย
เออเล่นเกมอยู่เหี้ยเหี้ยสู้เขาไม่ได้
เติมแม่งเลย
เออเดี๋ยวนั้นเลย
กินสปอร์ตของเราแหละ
อ่า
จะไปให้ถึงไหนความฝันของเรา
ถึงบ้านเนี่ยเดี๋ยวได้เล่น
ไม่ต้องไปชิงแชมป์เพื่อสร้างชื่อกับประเทศไม่ต้องข้อสุดท้ายมากันเลยมามันมันนั่งกันเลยไหมได้แบบว่าคุยกันแบบว่าถูกคอกัน
คำถามสุดท้ายนะคะจากคุณลูกเกดนะคะอยากรู้ว่าพี่ๆเปรียบแฟนตัวเองเป็นสัตว์ชนิดไหน
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
เปรียบเมียกูเป็นม้าเพราะกูชอบควบม้า
โว้ย
สองเป็นไง
กูเปรียบเมียเหมือนดังแมว
ทำไมวะ
เอาแต่ใจเรียกก็ไม่มา พอกูไม่อยากให้เรียก
อันนี้ระบายระบายไม่ได้
ไม่ได้ระบายแบบว่าแต่ว่ามันมีมุมน่ารัก
อ๋อครับพูดพูด
กูก็อยากจะเล่นกับแมวทั้งวันนั่นแหละ
กูเปรียบเมียตัวเองเป็นเหมือนกระต่าย
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
ใช่กระต่ายน่ารักแต่เวลามีปัญหาอะไรลงรูเงียบไม่คุยเงียบอะไรไม่ตอบถามไม่ตอบเอาไปไรเปล่าเปล่าไม่ได้ก็พูดดิหาเหตุผลมาคุยกัน
ว่าระบายอีกแล้ว
กระต่ายกระต่าย
เปรียบไม่ได้ว่ะเมียกูดีเกินอ่ะมันเป็นสัตว์ไม่ได้
มนุษย์เราก็คือสัตว์ชนิด
อ๋อก็เป็นมนุษย์แหละ
มนุษย์เป็นสัตว์มนุษย์
สัตว์มนุษย์
สัตว์ประเสริฐแล้ว
เมียกูเป็นเหมือนเนี่ยฮันนี่แบดเจอร์
ตัวอะไรวะ
ไอตัวที่มันโดนติ๊บแม่งพร้อมบวกตลอดอ่ะ
ตัวหัวร้อนเหรอ
ไอตัวหัวร้อนอ่ะเวลาทำอะไรกับมันอย่างเงี้ยพูดดีก็แล้วอะไรก็แล้วมันจะพร้อมบวกกับเราพร้อมที่จะใส่เออมันขึ้นง่ายไปอ่ะ
ที่เรามาระบายกันใช่ไหมตอนนี้แต่ละคนนะ
เรื่องบางเรื่องมันไม่น่าจะขึ้นง่ายขนาด
เนี่ยแหละมึงกำลังระบาย
ของกูเปรียบเหมือนช้าง
เฮ้ย
เวลาไปเที่ยวเวลาไปเล่นอะไรน่ารักเล่นได้กินข้าวเอากล้วยให้น่ารักแต่เวลาตกมันนี่เนี่ย
เป็นเรื่องเลย
กูต้องหนีอ่ะอยู่ด้วยกันไม่ได้เลยพี่ต้องออกจากบ้านจริง
ถ้าเจอตามเขาอย่างนี้ดันรถกิ้งไปเลยนะรถเก่งกิ้งไปเลยนะโหดโหดโหดแต่บิ๊กอ่ะ
โหด
ก็เป็นเหมือนเหมือนเพื่อน
เหมือนเพื่อน
เปรียบเหมือนสัตว์คำถามคือเปรียบเหมือนสัตว์อะไร
กระต่าย
เอา
ก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนชนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้
เพื่อนชนิดหนึ่ง
เพื่อน
โคตรแข
โคตรงงกับชีวิตมึงเลยบิ๊ก
โอเคประมาณนั้นการคำถามของเราไม่รู้ว่ากี่คำถามนะครับผมถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเม้นบอกกันล่างเราจะเลือกเฟ้นหาคำถามที่ดีที่สุดมาถามเราแล้วก็สนุกที่สุดแล้วก็คำถามที่มีประโยชน์มากที่สุดนะครับผมถามอะไรที่มีประโยชน์ตัดทิ้งไปเลยตรงตรงเราทำจริงด้วยตัดทิ้งเลยจริง
ไม่ใช่มันไม่ได้ตัดทิ้งหมายถึงว่าเราเนี่ยไม่เรียกว่าทิ้งดีกว่าเราเลือกคำถามที่คู่ควรมา
เราไม่ ถูกต้องเพราะฉะนั้นจะถามอะไรก็คิดดีๆแล้วก็เม้นบอกมานะครับผมขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้ละกันรีวิวเจอกันใหม่คลิปหน้าความสนุกสนานยังมีเยอะแยะมากมายครับผม subscribe ไลค์แชร์เอาหน้าด้วยนะครับผมเสื้อสวยหน้าช็อปไม่ยอมโหลดก็มีอยู่นะครับผมสติ๊กเกอร์ไลน์ก็ยังมีอยู่ จักรวาลของหน้าของเรา
เฮ้ย
ก็โซนทางไกล
น้ำมัน
น้ำมันอะไรมันไหล
ตัวน้ำมันจริงว่ะ
ไม่ใช่เอาเลิกเล่นเลยสัตว์เฮ้ยเหี้ยระเบิดเนี่ย
ล้างเสียหรือเปล่าเนี่ย
หายแล้ว
ไปคุยแมนเนี่ย
แกมมี่สัตว์
แกมมา
ล้างมือล้างมือ
เฮ้ย D A N G E R หมายว่าอะไร
Danger
แปลว่า
อันตราย
วายวายทองแดงอันตรายทองแดงอันตรายเฮ้ยน้ำมันน้ำมันจริงขอบคุณมากขอบคุณมากเลยดูจบคลิปนี้โอน่ากับเราสวัสดีครับ
ไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่า